Eh tak cerak juga. Kita hak tu.
Singa tu lagu mana? Taruh bulu sini lah.
Oh, taruh sini bulu
Sini hok ni habis.
Pusing rasa pun taruh jombak ni sikit. Banyak ke.
อ่านะครับ นี่ก็จะเป็นแกะพันธุ์ท้องถิ่นฮะสามจังหวัดชายแดนใต้ เราไปดูตัวมันใกล้ๆนะฮะ
Pak, harga dia mana nak jual lu dah.
เนี่ย
Ha, ni harga dia
อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียก็จะเล็กกว่าตัวผู้นะฮะเนี่ยคือแกะพวกนี้เนี่ย ดั้งเดิมเนี่ยมันจะมาจาก คือมาเข้ามานานแล้วแหละนะครับ หลายร้อยปีละนะฮะในสมัยของการค้าปัตตานีในอดีตนะฮะก็จะเป็นแกะที่มาจากประเทศเยเมนนะฮะเขาเอาเข้ามานะฮะแล้วก็มันก็อยู่ตรงนี้มาหลายร้อยปีนะฮะจนพันธุ์เนี่ยพัฒนากลายเป็นพันธุ์ที่นี้ไปแล้วนะฮะเนี่ยคือเมื่อก่อนอะทำไมเขาต้องเอาแกะตัวนี้มาเพราะว่าคือสมัยก่อนมันมีตู้เย็นใช่ไหมเวลาเขาจะเอาเนื้ออะไรพวกเนี้ยนะครับอ่าเขาก็จะต้องเอามาเป็นตัวตัวแพะแกะไก่อะไรพวกเนี้ยก็จะขนมาเป็นตัวตัวเลย แล้วก็มาเชือดในพื้นที่นะฮะแล้วก็อาจจะมาเอามาเลี้ยงด้วยนะครับอ่ามันก็พัฒนาสายพันธุ์กันมานะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับคือลักษณะคือมันจะไม่ใหญ่มากเนาะเนี่ยคือขนมันขนมันก็จะแข็งๆหน่อยนะส่วนโตก็สวยนะอ่าเนี่ย
Dia dia kita kalau misal tu nak buat itu
ก็สวยตามภาษาเยอะนะ
สวยสวยสวย
สวยนะ
ดูเขาอ่ะ
อืมคือขนนี่มันปกติแล้วหรือว่ารอยตัดมาแล้ว
ปกติก็คือถ้ามันยาวแล้วก็ตัดได้
อ๋อ
ขนเอาไปใช้ประโยชน์หมดเลยทำทำเป็นพรม
อืมก็มันอยู่กันมาหลายร้อยปีนะบ้านเรานะ
ใช่
จนพันธุ์มันนิ่งแล้วนะ
อ่าเลือดมันนิ่งแล้วมันแข็งแรงภูมิต้านทานมันเดิม
แต่แปลกนะคืออากาศร้อนแต่ขนของมันก็ยังไม่ได้หดสั้น
ใช่
แสดงว่ามันยังรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมอยู่นะ
อ่า
อันนี้ตัวเต็มที่หรือยัง
Kalau misal tu tengok
เต็มที่แล้วนะ ตัวเมียประมาณกี่กิโลได้อะยี่สิบยี่สิบห้าโลเหรอ เนี่ย คือตัวนี้เนี่ยมันจะให้ลูกประมาณปีละสองครั้งใช่ไหม
อ่าปีละสองครั้ง
ปีละสองครั้งนะครับ อ่า ครั้งละหนึ่งตัว
ครั้งละหนึ่งตัว
เนี่ย
ถ้าถ้าออกมาแฝดก็มันจะน้ำหนักมันจะน้อยหน่อย
อืม
อืม
คือข้อดีของมันคือเลี้ยงง่ายมาก ทน ไม่ค่อยเป็นโรคนะฮะ ด้วย มันกินเก็บไว้ทุกอย่างเนี่ย
สมมติสมมติว่า
กินง่ายมากนะ
kita tanah สูงมันไม่กินใช่ไหม
มันมันอยู่มันอยู่ที่เราสอนมันมันกินแต่หญ้า
อืม
มันต่ำๆแต่เป็นอะไรkita kena ต่อเยอะล่ะ อ่าต่อเยอะล่ะนี่
กินง่ายนะครับ แกะตัวนี้เนี่ยมันกินง่ายมากเลย คือ ยังไงก็ได้มันกินได้หมดนะครับ มันกินง่ายกว่าแพะพื้นเมืองอีก แล้วก็ มันทนกว่า แพะพื้นเมือง อ่ะ คือตอบโจทย์อ่ะ
เป็น
ก็สวยนะ <laughs> เอาไว้แบบแต่งบ้านแต่งบริเวณ
ดูหูมัน
อืม
หูนี่กับหูนั่นไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่ไหม
มีหูไอ้ตัวไม้ไผ่
อืม
มนูไม้พวดว่าซะบ่
อืม
มันมีสามแบบ
แต่ตัวนี้สวยนะ ถือว่าสวย ไซส์กำลังดีอ่ะ
อืม
น่ารักอ่ะ
ปกติขนมันจะฟูอย่างเงี้ยพอสักพักkita ข
อ๋อ
เอาไปทำเป็นไอ้ตัวพรมพรม
ขนมันมันทำอะไรได้บ้างอะขนมัน
รู้สึกว่าทำเป็นพรมนะ
อืม
อ่าเดี๋ยวนี้ก็มีคน
มันก็ใช้งานเหมือนคน
เหมือนขนทั่วไปที่เขาตัดขายใช่
ออสเตรเลียปกติเลยนะ มันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เยอะเยอะเยอะอ่ะลองจับดูเออกว่าจะถึงเนื้อมันอ่ะ
อ่า โอ้ย
เออ
ประมาณสองนิ้วได้อ่ะ
เออ
แล้วก็แล้วก็เก็บเป็นผลพลอยได้ไปด้วยนะ <laughs>
เอาแบตเตอรี่มาปุ๊บ ออกออกมากอง
สวยสวยสวย คือเมื่อก่อนเขาไม่ค่อยเห็นค่าเท่าไหร่นะ ปล่อยทิ้ง แต่ที่ไหนได้พวกนี้มัน
มีมูลค่าทั้งนั้นแหละ
มูลค่าเดี๋ยวนี้เพราะว่า คือมันสวยแล้วก็อะไรนะ ทรงอะไรมันได้อะแล้วก็
อืม
ถึกทน อันนี้เป็น
ลักษณะของมันในหางมันสั้น ต้องไปดู ถ้าหางยาวถึงนี่คือคือกลายพันธุ์แล้วนะ
อ๋ออันนี้พันธุ์ดั้งเดิมเลย
คือผสมสายพันธุ์ อ่าในพันธุ์ดั้งเดิมมันสั้น
อืม
ลักษณะหูลักษณะหู
อืม
อืม
อันนี้คือแบบพันธุ์ ตรงตามสายพันธุ์เลยไหมเนี่ย
อ่าตรงตามตรงตามสายพันธุ์ของเขา
อืม ทำไมบางบางตัวเราจะเห็นขนมันไม่ได้ตรงแบบเนี้ย
มันแล้วแต่การดูแลรักษานะถ้าเราหวีดีๆมันก็จะตรงนะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้ที่เราเรา
อยู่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 ที่คนดูแล
อ๋อที่การดูแล
ถ้าปล่อยก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ถ้าปล่อยนานๆก็จะเป็นอย่างนี้ไง
อ๋อ เออเออ
สกปรกด้วยสกปรก
อ่า อ๋อ มันจะเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะ
อ่าฮะ
เออ
เลยเลยมัน
<laughs> อ๋อ
สุพงเอาเงไว้ไว้ผมยาว
อืม
อ่าแล้วแต่แบบแบบคนมัน
ดุไหมเนี่ย ดูตัวนี้ไม่ค่อยดุเท่าไหร่ เหมือนที่บ้านมันก่อนเข้าใกล้ไม่ได้เลยแบกไข่
Dia ada jenis dia, dia bukan semua bekai.
<laughs> มาสุดกะลูก
Hak yate tina.
ยับแต่
Hmm, hak yate wasa biasa biasa wak bekang ayo tu.
คือไม่กลัวเราเลยนะเข้าไปเราต้องถอยอ่ะ
พฤติกรรมกันยัง
<laughs> บางทีไปจับเชือกมันดึงไปแบบลากเราไปเลย <laughs> เออ
Hak ni hak ni ya duit ayu ya ya habis ragak.
อ๋อ
Kita kena dah tak di.
อืม
Ada ni.
Eh.
รอดดอกเกาะไหน
Tapi dalam Indonesia belaga.
Oh dah ah. Ya.
อืม
Ha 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 ha. Ya ขึ้นชื่อแล้วก็
Ya. Masa mari sekor ni ya tak hari ni. Habis mari mari tina, mari tina.
Gebai molek ala Indonesia.
Eh?
Buat molek kayu molek tempat tu.
อืม
Dia, dia Malaysia dia sama naik dengan, dengan kambing lah.
แกะพื้นเมือง
อืม
Dia sama naik.
อันนี้นี่ตัวขนาดนี้คือคือตัวเต็มที่ละ
เต็มที่อะไรกันเนี่ย
อืมเต็มที่กี่
Dia siapa umur tak? Apa umur dah?
ป้าหมดเหรอ
Dia rasa beranak dah kali.
อ๋อโอเค
ตัวเต็มวัย
แพะแพะสาว
ก็สวยนะ
Dia dia kambing habis ni dia jual sini dia, dia makan dekat kacang.
ดูขนาดหญ้านี้ยังกินเลยครับแพะไม่ไม่ค่อยกินนะแบบนี้ขนาดนี้นะ
Saya หลังบ้าน
แพะแพะไม่กินเลยแกะมันกิน
มูด้าเกะเลยเลี้ยงง่าย
แกะมันจะเงย
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
อ๋อ
เลี้ยงง่ายทน
ใช่ทนทนโรคทนอะไรอ่ะ
อืมแต่ต้องแต่ต้องดูแล
มากเลย
กินหญ้ามาก
ล่ะข้างล่างถ้ามีหนอนมีอะไรก็ต้องไอ้นั่นมัน
อืมอืม
สบะมันคนมันยาวเราต้อง
Jawa ya.
อืมอืม
สังเกต
Buluh.
ส่วนใหญ่จะกินหญ้า
อาการมันซึม
แกะ
Ha ha.
อ๋อ
อืม
แพะจะกินใบไม้ส่วนใหญ่
ก็กิน อ๋อ
นี่ผู้เชี่ยวชาญถามอยู่ได้
อ๋อคือแพะ
ไม่ใช่ด้วยนะ
แพะจะกินอ๋อแกะจะกินหญ้าส่วนใหญ่
เออแกะกินหญ้านั่นก็ลักษณะการกินของมันจะก้ม
อ๋อ
Satu bilik kata ni.
แต่ถ้าแพะ
อืม
ถ้าแพะ จะเงย กิน
Waya apa.
แกะมันจะปีน
อ๋อ แสดงว่าถ้าเราไม่มีต้นไม้มีหญ้าเยอะๆคือเลี้ยงแกะนี่สบายเลย
สบาย
ไม่ต้อง
Itu kaji.
อย่างอื่นเขาก็ไม่เท่าไหร่เขาจะหญ้าซะส่วนใหญ่ อ๋อ
Ada apa lima.
แล้วก็จะไม่ค่อยปีน รั้วปีนอะไรถ้า
อืม อ๋อไม่ค่อยปีนรั้ว
ถ้าเป็นแพะปีน
อ๋อ
Dia tak naik ni, dia juru kambing.
อันนี้ถ้าแกะ
อ๋อ
Kalau nane dia tak akan <laughs> curi tu, tu, tak akan sebab kambing.
อ๋อแกะตัวนี้มันมันมันจะดีหน่อยเพราะว่ามัน มันจะไม่ค่อยข้ามรั้วแล้วก็
ไม่ค่อยโดด
ไม่ค่อยกระโดดเท่าไหร่
ไม่เหมือนแพะแพะมันจะ
อืม
ปีน
Kena tolong belong keluar ni.
มันจะไม่ซนเท่าไหร่ ดูเหมือนจะเชื่องกว่าแพะนะ อืม
Dia jalan umur apa sana boleh.
อืม
Tak apa.
Kecil. Ke?
สามเดือนอะไรนะ
Berapa, berapa harga? Kalau segu
ดู harga
dengan dia makan lah.
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ที่ฟาร์มkita kita ขายกิโลละสองร้อย
อ๋อกิโลสองร้อย
อะไรประมาณ
มันน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะเอาตัวผู้ก่อน
หนึ่งปีประมาณยี่สิบกิโล
เต็มที่ ยี่สิบกิโล
อ่ายี่สิบยี่สิบกิโลขึ้น
อ๋อยี่สิบโลขึ้นแล้วถ้าตัวเมียก็ประมาณ
ตัวเมียส่วนใหญ่ไม่ค่อยขาย
อ๋อไม่ค่อยขายเก็บไว้อะ
อืมเก็บเก็บไว้ทำพันธุ์
เก็บไว้ทำพันธุ์
เพราะมันมันยากตัวเมียมันได้ยากใช่ไหม
ไม่ใช่ได้ยากย่อเก็บไว้
เดี๋ยวมันขยายอ่ะ
เอาเก็บไว้ดีกว่า
ดีกว่า
เก็บไว้ขยาย
เนาะ
แล้วก็พอหนึ่งปีแล้ว
อืม
ยังไม่มีเนื้อเท่าไหร่ไม่เหมือนตัวผู้ตัวผู้ยอยอเร็วกว่า
อ๋ออ๋อตัวผู้มันจะใหญ่ใช่ไหม
อ้วนกว่า
อ๋อปีหนึ่งขายได้
อายุแค่สองปี
อ๋อ
อายุถ้าจะทำอาทิตย์เกาะ
อ๋ออันนี้แค่ปีเดียว
ปีเดียว
ก็ขายได้ละ อ๋อทำมากี่ก็ได้ละ
ถึงอายุ มันจะอายุต่างกันอันนี้
ว่าปรับ ยาก
อ๋อ
ปีหนึ่งถ้าถ้าแพะสองปี อากิเกาะได้
อืม
แต่ก็งานอยู่
มันก็เร็วกว่านะ
เลย
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่จะให้ลูกตัวเดียว
แล้วก็
อืม
กับแพะส่วนใหญ่จะให้ลูกแฝด
อืม
อันนี้ก็มีเหมือนกันลูก